ชื่อพัทยาอุประจบนิเทศศาสตร์มา จริงๆผมเคยอยู่ในธุรกิจโรงแรมมาสักประมาณปีถึงสองปีแล้วครับแล้วก็รู้สึกว่าเป็นธุรกิจที่มีความสนุกมี energy อยู่ในนั้นอยู่ตลอดเวลา เป็นอาชีพที่ได้พบปะผู้คน มันมีความสนุกอยู่ในการทำงานด้วย แต่ที่มากไปกว่านั้นคือผมรู้สึกว่าธุรกิจโรงแรมเป็นธุรกิจที่ครบทุกด้านจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดีไซน์ แล้วก็ hospitality หรือแม้แต่การจะพัฒนาเรื่อง user experience คือการจะทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าประสบการณ์ในการมาโรงแรมมันไม่ใช่แค่การมาพักอยู่เท่านั้น แต่มันได้รับความรู้สึกอย่างอื่นเข้าไปด้วย ซึ่งสิ่งเหล่านี้ผมว่ามันมันมีความน่าประทับใจของมันอยู่
สนใจจะทำ อ่า Boutique Hotel อะค่ะ ก็เลยอยากจะหาประสบการณ์หาความรู้ใหม่ๆว่าการทำ Boutique Hotel อะค่ะทำยังไงมีหลักการการทำยังไงบ้างอะค่ะ
คิดว่า Les Roches น่าจะให้ประสบการณ์โอเค ก็เลยน่าจะขอทำงานในโรงแรม ห้า ดาวหรืออะไรอย่างงี้ก่อน แล้วคราวนี้ถ้าเกิดว่าจะกลับมาเปิดหรืออะไรอย่างงี้ก็น่าจะเป็นเรื่องของอนาคตนะคะ จริงๆแล้วคือ Glion กับ Les Roches มันค่อนข้างจะสูสีกันในเรื่องของ feedback นี้ แต่คือถ้าพูดถึงที่จะตอบความต้องการได้มากกว่าคือชอบ Les Roches มากกว่า characteristic มันน่าจะตรงกับตัวมากกว่า ที่ไม่เป็น academic เกินไปเพราะไม่ชอบอะไรที่มันเครียดหรือว่าอะไรเงี้ยค่ะ
ตอนนี้สนใจกลียงครับ เท่าที่เมื่อกี้คุยกับ advisor ก็รู้สึกว่ากลียงมีหลักสูตรที่น่าน่าจะตรงกับที่ผมอยากได้ ก็คือตัวผมเองมีประสบการณ์การทำงานมานิดหน่อย เสร็จแล้วพอมาบวกกับ semester สองอัน แล้วก็รวมกับ internship ด้วย ผมว่าน่าจะครบที่ตัวเองอยากได้ นะครับ แล้วก็น่าจะแบบโอเคกลับมาแล้วก็อาจจะได้งานทันทีอะไรเงี้ยก็น่าจะดี
ก็ได้ประสบการณ์เยอะนะคะ ได้มุมมองใหม่ๆ แล้วก็ได้ความรู้ใหม่ๆ จากพี่ๆ หลายๆ คนที่มีประสบการณ์มากๆ แล้วก็มาแชร์ให้เราในวันนี้อะค่ะ
เหมือนเป็นคอร์สสั้นที่ได้มีเนื้อหาเข้มข้น
ชอบที่สุดคือเมื่อเช้านี้ที่พี่พี่ที่เป็นคนทำงานอยู่ในโรงแรมจริงๆเลย มาอธิบายประสบการณ์กับมามาพูดถึง scope ของงานให้ฟังนะครับ ผมว่ามันให้ไอเดียคร่าวๆได้ว่าถ้าเราจะมีกิจการเองเราต้องมีอะไรอยู่ในมือบ้างกับอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าสมมุติว่าเราจะเป็นพนักงาน หรือว่าเราจะเข้ามาทำงานสายงานนี้มีจุดไหนบ้างที่น่าจะแบบเราน่าจะชอบ หรือว่าเราน่าจะไปอยู่ในนั้นได้
ยิ่งฟังแล้วก็ยิ่งคิดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ค่อนข้างใช่อยู่ ข้อมูลดีมากค่ะ ให้เยอะมาก ขอบคุณค่ะค่ะ